สวัสดีครับ ผมนายวิทยวัฒน์ ตอนนี้คุณกำลังฟังอยู่กับรายการ ดาราศาสตร์รอบรู้ EP 10 ราศีสิงห์เป็นกลุ่มดาวสิงโต ซึ่งนะครับกลุ่มดาวสิงโตนี้เป็นกลุ่มดาวที่ทุกคนรู้จักกันดี แล้วก็เป็นที่สะดุดตาอีกกลุ่มดาวหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ากลุ่มดาวสิงโตเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มดาวที่เก่าแก่ที่สุดนะครับที่ได้รับการบันทึกเลย กลุ่มดาวนี้นะครับยังเกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์อย่างใกล้ชิดนับตั้งแต่เกิดระบบสุริยะมาเลย ฉะนั้นนะครับทางโหราศาสตร์เขาจึงกำหนดให้ดวงอาทิตย์เป็นเจ้าของราศีสิงห์นี้เลย กลุ่มดาวสิงโตนะครับยังเป็นกลุ่มดาวที่บอกฤดูกาล ได้นะครับ เมื่อจะเริ่มหน้าร้อนของฝรั่งก็คือ ปลายเดือนมิถุนา และนะครับเราจะมองเห็นกลุ่มดาวสิงโตได้ก็ ต่อเมื่อ กลุ่มดาวสิงโตนะครับอยู่กลางท้องฟ้านะครับ ตรงศีรษะเมื่อเวลา 3 ทุ่มนะครับในวันที่ 10 พฤษภาคมของทุกปีนั่นเอง เช่นเคยนะครับก็ไปรับชมคลิปวิดีโอจากทาง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนะครับราชมงคลศรีวิชัย ของคณะครุศาสตร์รับชมได้เลยครับ
กลุ่มดาวสิงโต ลีโอ หรือราศีสิงห์ แทนเดือนสิงหาคม อยู่ระหว่างกลุ่มดาวปูและกลุ่มดาวหญิงสาว มีดาวฤกษ์ส่องสว่างที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอย่างน้อย 9 ดวง เรียงตัวกันเป็นรูปสิงโตหมอบ และมีดาวสว่างอยู่ตรงกลางสว่างที่สุด เรียกว่า ดาวเลกูรัส หรือหัวใจสิงห์ คนไทยเรียก ดาวมาฆะ วันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ดวงจันทร์จะปรากฏใกล้ดาวดวงนี้ ดวงอาทิตย์ปรากฏในกลุ่มดาวนี้ระหว่างวันที่ 10 สิงหาคม ถึง 15 กันยายน
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ EP ที่ 10 ของเรานะครับราศีสิงห์หรือว่ากลุ่มดาวสิงโต ผมก็หวังว่าท่านผู้ฟังนะครับได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยครับจาก EP นี้ แล้วก็ ขอฝากนะครับรายการดาราศาสตร์รอบรู้กันอีกเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้นะครับหาเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับในช่องทางนี้ได้เลยนะครับ และในวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ